สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส
ทางค่ายปีกนก Honda ได้ทำการเปิดตัว Genio เวอร์ชัน สองพันยี่สิบสอง อย่างเป็นทางการในอินโดนีเซียแล้ว โดยมันจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์รุ่นใหม่นะครับ ที่มีการใช้ล้อแบบขอบ สิบสอง นิ้ว และมีดีไซน์ที่เน้นความน่ารักและความทันสมัยอยู่ในตัว สำหรับ Honda Genio นั้นได้เปิดตัวในอินโดนีเซียครั้งแรกเมื่อประมาณ สอง ปีกว่าๆนะครับ และสำหรับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนแบบ minor change โดยที่รายละเอียดต่างๆ โดยรวมของตัวรถนั้นยังคงเหมือนกับเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้ แต่มีการอัปเดตบางรายการนะครับ อย่างในเรื่องของตำแหน่งช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี ฝาครอบไฟด้านหน้า ตัวถังด้านหน้าบังโคลน และก็ใช้ล้อแบบ สิบสอง นิ้วนั่นเองครับ ทางด้านขุมกำลังนั้นจะมาในพิกัด หนึ่งร้อยเก้า ซีซี หนึ่ง สูบนะครับ ระบายความร้อนด้วยอากาศ ให้แรงม้าสูงสุด เก้า พี เอส และแรงบิดสูงสุด เก้าจุดสาม นิวตันเมตร ซึ่งจะมีรุ่นย่อยให้เลือกทั้งหมด สอง รุ่น ได้แก่รุ่น ซี บี เอส มีให้เลือก สาม สีได้แก่ สีแดงดำ สีน้ำตาลดำ และก็สีดำ และอีกหนึ่งรุ่นอย่าง ซี บี เอส ไอ เอส เอ นะครับ ที่จะเพิ่มระบบ Idling Stop สำหรับการดับเครื่องยนต์และติดเครื่องยนต์แบบอัตโนมัติ เพื่อการประหยัดน้ำมัน มีให้เลือก สาม สีได้แก่ ดำด้าน น้ำตาลด้าน และก็น้ำเงินด้านครับ
สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส